ตอนนี้นะครับสถานการณ์การเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับที่ผ่านมาก็คือก็มีกระแสข่าวออกมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับว่ากลัวนะครับกลัวว่าทางฝ่ายนะครับทางฝ่ายที่เป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยเนี่ยครับ188 เสียงเนี่ยจะส่งนายกแข่งนะครับจะส่งนายกแข่งแล้วก็กลัวนะครับเพื่อไทยบอกว่ากลัวจะเป็นอย่างนั้นแล้วกลัวที่ว่าถ้าเกิดเขาส่งนายกแข่งมาส่งนายกลงมาแข่งเนี่ยนะครับแล้วเราจะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยได้แน่นอนครับว่าคำพูดนี้มันก็ทำให้ประชาชนเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะ แบบนี้ถ้าเกิดเขาส่งมาแข่งเนี่ยเขาจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาสามารถจะเป็นรัฐบาลได้หรือเปล่าหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาแล้วก็หลายๆคนก็อยากให้ผมวิเคราะห์ในตรงนี้ย้ำนะครับว่า อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมของผมเพราะว่าจากข้อมูลที่บอกออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่านะครับทางพรรคเพื่อไทยมีการนะครับ มีข่าวนำเสนอยังไม่บอกว่าเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วกันบอกว่ามีข่าวเนี่ยนำเสนอบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับออกมานะครับก็เรียกบอกมามีความรู้สึกเป็นห่วงและกังวลว่าฝั่ง188 เสียงเนี่ยนะครับ จะส่งนายกแข่งนะครับแล้วก็จะไม่เขาก็จะสามารถโหวตผ่านสวได้นะครับเพราะว่าสวให้การสนับสนุนแล้วก็จะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็รัฐบาลเสียง ข้างน้อยได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยตามถ้าเรารู้กันอยู่นะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นมีแค่188 เสียงแล้วฝั่งนี้นะครับมี312 เสียงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยการเลือกนายกสามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้วครับยังไงก็เป็นนายกได้เพราะกำหนดของนายกมันไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องมีสสฝั่งตัวเองเท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะเพราะตามรัฐธรรมนูญบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าโหวตในสภาถ้ามีเสียงถึง376 เสียงก็สามารถเป็นนายกได้แต่นายกนั้นจะบริหารประเทศได้หรือไม่ได้อันนี้ รัฐธรรมนูญไม่รู้ครับ รัฐธรรมนูญไม่รู้และรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกไว้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดสมมติเสียง188 เสียงนะครับส่งใครกันแล้วแต่สมมติส่งชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาแน่นอนครับสวอาจจะโหวตให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถามว่าเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะไปสนับสนุนหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลแน่นอนครับถ้า312 เสียงในเมื่อฝั่งนู้นเขาไปจัดตั้งรัฐบาลฝั่ง312 เสียงเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านทุกอย่างก็จบเหตุผลเพราะจบตรงไหนครับจบตรงที่ว่าอย่างน้อย188 เสียงที่เป็นสสไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วทำให้รัฐบาลเดินหน้าไปได้เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะการโหวตของงบประมาณอย่างน้อยก็ต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของสภาของสสนั่นก็คือ250 ขึ้นไปแน่นอนครับมีแค่188 เสียง จะขอร่างงบประมาณผ่านได้ไง2ก็คือว่าถ้าวันนี้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแน่นอนครับว่าจะไว้วางใจได้ก็ต่อเมื่อต้องมีเสียงสนับสนุนว่าไว้วางใจ250 เสียงขึ้นไปซึ่งแน่นอนครับฝั่งนี้มีแค่188 เสียง การไว้วางใจจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งหมด นะครับโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนครับสุดท้ายก็คือยุบสภาแล้วเลือกตั้งกันใหม่ นะครับแล้วเลือกตั้งกันใหม่แล้วแบบนี้จะต้องกลัวทำไม จะต้องกลัวทำไมครับเพราะผลสุดท้ายปลายทางคือการเลือกตั้งใหม่นะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับสมมุติว่าหลายๆคนก็มากลัวอีกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเกิดงูเห่าล่ะเขาจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วเขามาซื้องูเห่าล่ะ เขามาซื้องูเห่าเราจะเป็นไปได้ไหมโอเคถ้าเราวันนี้นะครับถ้าจะซื้องูเห่านะครับซื้องูเห่าเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องซื้อทั้งหมดนะครับเพื่อให้คะแนนเสียงแบบสบายๆก็เอาตีเป็นกลมตัวได้กลมๆคือ70ตัวนะครับ70ตัวเพื่อรวมกับ188เสียงรวมแล้วจะกับ70เป็นนะครับ258เสียงโอเคอันนี้สบายๆนะครับสบายๆมี258เสียงเนี่ยสามารถอยู่ได้แล้วนะครับอยู่ได้จัดตั้งรัฐบาลในเสียงข้างมากได้และอยู่ได้อย่างเสถียรภาพเพราะอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างน้อยก็มี258ต้องซื้อถึง70ทุกคนก็กลัวเรื่องนี้นะครับแล้วก็พูดถึงประเด็นที่ว่าเพราะอะไรครับเพราะเมื่อปี62เนี่ยก็มีการเกิดงูเห่าแบบนี้ อันนี้นะครับถ้าเปิดพูดถึงประเด็นนี้นะครับผมย้ำนะครับเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมและเราเอาความจริงมาพูดกันเราย้อนกลับไปเมื่อปี62ย้อนกลับไปนะครับเมื่อปี62เมื่อปี62นี้นะครับการเกิดงูเห่านะครับเกิดจากอะไรก่อนอันดับแรกก่อนการเกิดงูเห่านั้นเกิดจากอะไรเกิดจากว่านะครับมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ นะครับแล้วพรรคอนาคตใหม่แตกนะครับสสก็เลยแยกที่จะไปอยู่กับพรรคนู้นพรรคนี้ก็เลยเกิดการงูเห่าเกิดขึ้นและครั้งนั้นเกิดการงูเห่าที่เกิดขึ้นมีกี่ตัว เกิดงูเห่ากี่ตัวก่อนนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับคงไม่ต้องให้ผมบอกนะครับเกิดงูเห่าขึ้นเพียงไม่กี่ตัว เพียงไม่กี่ตัวและเกิดจากหลังจากที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วด้วย โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับมันถึงได้เกิดงูเห่านะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ปี 62 ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นถ้าเราจำกันได้และเราไม่เคยลืมและเรายังจดจำในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่พรรคการเมืองหรือนักการเมืองนะครับโกหกหลอกลวงและตบัดสัตว์หักหลังประชาชนถ้าทุกคนจำได้และไม่ลืม ทุกคนจะจำได้ว่าก่อนการเลือกตั้งปี 2562 มีอยู่2พรรคการเมืองผมพูดได้เต็มปากเลยว่าชื่อพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย ก่อนการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี 62 นะครับย้ำนะครับ ก่อนการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี 62 นะครับตอนที่หาเสียงนะครับสองพรรคนี้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยนะครับได้มีการนะครับเรียกว่าไปปราศัยหาเสียง ไปปราศัยหาเสียงและยืนยันกับประชาชนว่าอย่างชัดเจนว่านะครับทั้งสองพรรคเนี่ยไม่สนับสนุนคนที่ทำรัฐประหารก็คือไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมาบริหารประเทศไม่สนับสนุนคณะรัฐประหารไม่สนับสนุนคนที่ทำรัฐประหารอันนี้คือพูดอย่างชัดเจนนะครับมีคลิปมีหลักฐานทุกอย่างเมื่อปี 62 ตอนที่นะครับตอนที่ไปเขาเรียกว่าอะไรไปปราศัยหาเสียงนะครับไปปราศัยหาเสียงก่อนการเลือกตั้ง และหลังจากการเลือกตั้งเสร็จนะครับและหลังจากการเลือกตั้งเสร็จทั้งสองพรรคนี้ก็ได้สสมานะครับได้สสมาจำนวนทั้งหมดนะครับพรรคละ50ฝาเสียงนะครับทั้งหมดเลยนะทั้งสสบัญชีรายชื่อและสสเขตเนี่ยนะครับรวมแล้ว50ฝาเสียงทั้งสองพรรคซึ่งทั้งสองพรรครวมคะแนนเสียง100กว่าเสียงนะครับทั้งสองพรรคนี้ถ้านะครับเมื่อปี62ทั้งสองพรรคนี้ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทย ทั้งสองพรรคนี้นะครับยืนยันคำพูดของตัวเองในการปราศัยหาเสียงก่อนเลือกตั้งว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกอย่างก็ไม่เกิดปัญหานี้แต่เมื่อทำการนะครับเมื่อหาเสียงเสร็จนะครับแล้วก็ ประกาศชื่อสสเรียบร้อยแล้วทั้งสองพรรคนี้นะครับหักหลังประชาชนและตบัดสัตย์ต่อคำพูดของตัวเองในการปราศัยหาเสียงนะครับก่อนการเลือกตั้งโดยการไปสนับสนุนยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ไปโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีและเข้าไปร่วม นะครับเข้าไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทันที เข้าไปร่วมทันทีด้วยเหตุผลว่านะครับต้องนะครับตบัดสัตย์เพื่อชาติปฏิบัติสัตย์เพื่อประชาชนเพราะปากท้องประชาชนรอไม่ได้ต้องการให้การจัดตั้งรัฐบาลผ่านไปได้เพื่อจะเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย อย่างแท้จริง คำถามก็คือกลับมาต่อว่า แล้ว4ปีที่ผ่านมา4ปีที่ผ่านมาสิ่งที่สองพรรคนี้บอกตบัดสัตย์เพื่อชาติทำให้ปากท้องประชาชนดีขึ้นหรือเปล่าทำให้อะไรดีขึ้นหรือเปล่า4ปีที่ผ่านมาทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะครับยาเสพติดนะครับการพนัน ทุนผูกขาดเยอะแยะมากมายนะครับที่เกิดขึ้นใน4ปีที่ผ่านมาถามว่าปากท้องประชาชนดีขึ้นหรือเปล่า ทุกคนคงจะทราบดีครับคงไม่ต้องให้ผมบอกนะครับว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านี่คือเหตุผลจริงๆว่าทำไมถึงได้บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องกลัวงูเห่าเพราะถามว่าวันนี้ถ้าจะต้องการงูเห่าถึง70คน นะครับเพื่อไปอยู่ฝั่งนู้นให้ครบเนี่ย1 70คนถ้าสมมุติเป็นของพรรค ก้าวไกลก็ครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นของพรรคเพื่อไทยก็ต้องครึ่งพรรคอะครับต้องครึ่งพรรคอะครับ ถูกต้องไหมฮะหรือถ้าเป็นของพรรคร่วมอีก6พรรคยังไงก็ไม่ถึง70ครับ ยังไงก็ไม่ถึง70เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทางเดียวก็คือต้องเอาคนของพรรคก้าวไกลไปทั้งพรรค หรือเอาคนของเพื่อไทยไปทั้งพรรคหรือไม่ก็คือเอาไปแค่ครึ่งเดียวแต่ถามว่าโอกาสที่เอาไปครึ่งเดียวโอกาสมันจะเป็นไปได้เหรอครับผมถามหน่อยครับโอกาสที่จะเป็นไปได้เหรอครับที่ว่าวันนี้นะครับครึ่งหนึ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เป็นไปได้เหรอครับ คุณลองนึกถึงความเป็นจริงว่ามันเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขาจะส่งนะครับ แคนดิเดตนายกส่งรายชื่อมาชิงตำแหน่งนายกกับฝั่งที่312เสียงถ้า312เสียงยึดกันเอาไว้อย่างเดียวยึดกันเอาไว้ให้มั่นผมถึงได้บอกว่า312เสียงยึดเอาไว้ให้มั่นทางนู้นจะส่งมาก็ไม่เป็นไรครับเขาสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้มีนายกได้แต่เขาไม่สามารถบริหารประเทศไปได้ไม่เกิน3เดือน6เดือนยังไงก็ต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าวันนี้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ประชาชนจะเทคะแนนไปถล่มทลายขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่คุณไม่ต้องกลัวเลยวันนี้ขออย่างเดียวครับว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลและก็8พรรคร่วมจับมือ312เสียงไว้นะครับและส่งรายชื่อโหวตวันนี้ส่งคุณพิธามาโหวตไม่ผ่านไม่เป็นไรครับเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายครับเปลี่ยนตัวครับเป็นคุณเศรษฐาเขาได้ครับ ไม่ผ่านอีกก็ไม่เป็นไรครับก็ส่งคุณอุ๊งอิ๊งมาครับ ไม่ผ่านอีกก็ไม่เป็นไรครับส่งอีกคนหนึ่งเพราะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยมี3คน ของก้าวไกลมี1คน ส่งมาอีกไม่ผ่านอีกก็ส่งคุณพิธามาต่อครับส่งไปเรื่อยๆย้อนไปอยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่อย่างเงี้ยแหละครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ นะครับรู้ว่านะครับเพื่อให้จุดยืนได้รู้ว่าเฮ้ยเราฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่มาจากคณะรัฐประหารไม่ยอมนะครับที่จะไปรวมตัวกับคนที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนคนที่หักหลังประชาชนนะครับพรรคที่หักหลังประชาชนพรรคที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนและพรรคที่มาจากรัฐประหารพวกเราจะไม่ยอมร่วมด้วย จุดยืนคือตรงนี้ครับจุดยืนคือตรงนี้ครับไม่ต้องบอกหรอกครับว่าเฮ้ยวันนี้นะครับเราต้องเฮ้ยไปจับมือนะครับเราต้องยอมนะครับไปจับมือกับพรรคฝ่ายตรงข้ามนะครับที่188เสียงเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลไปได้เพื่อให้เลือกนายกและเพื่อให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้ปากท้องของประชาชนนะครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วมารอไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติผมถามว่าแล้วเมื่อ4ปีที่แล้วที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ปากท้องประชาชนมันได้รับการแก้ไขหรือเปล่าและมันมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าและที่สำคัญวันนี้ลองคิดดูนะครับว่าสิ่งที่สวทำแบบนี้จุดประสงค์ของสวต้องการอะไร ต้องการที่จะให้อำนาจเผด็จการหรืออำนาจของคนรัฐประหารเนี่ยกลับมามีอำนาจเหมือนเดิมแน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าเขาสามารถทำได้ให้ก้าวไกลไปจับมือฝั่งนู้น188เสียงถามว่า เพื่อไทยเองนะครับเพื่อไทยเนี่ย141เสียงไปจับมือกับฝั่งนู้นนะครับเป็น188แน่นอนครับคะแนนโอ้โห300ฝ่าสบายๆเลยครับจัดตั้งรัฐบาลแต่ถามว่าจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไหมเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน คิดว่าเพื่อไทย มีสิทธิ์มีเสียงหรอครับ มีสิทธิ์หรือเสียงกับเขาหรอครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญเขาก็จะไปจัดการเพื่อให้มีการครองอำนาจอยู่แล้วอำนาจของสวที่มีอยู่ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่เฉพาะการมันจะหมดสิ้นสุดพฤษภา2567นี้2567นี้มันอาจจะโดนแก้ไขให้มียืดต่อไปตลอดเลยก็ได้หรือไปอีก4ปีไปอีก10ปีก็ได้แล้วสุดท้ายเป็นไงครับก็มาติดกับดักอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม แบบนี้มันคุ้มไหมครับกับวันนี้เรายืนอยู่312เสียงแล้วยืนอยู่แบบนี้เลย ไม่สนใจครับยืนอยู่ไม่ผ่านก็โหวตงี้นะครับรอให้เดือนพฤษภา2567 2567เนี่ยนะครับแล้วหมดอายุไปเองพอหมดอายุไปเองปุ๊บยังไงก็ผ่านเราก็สามารถจัดตั้งรัฐบาล312เสียงได้แบบสบายๆและเป็นประชาธิปไตยของประชาชนที่เหลือคราวนี้จะไปแก้รัฐธรรมนูญจะไป แก้กฎหมายหรือว่าทำญัตติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้หมดแต่ถ้าวันนี้ยังมีขั้วอำนาจเก่านะครับยังมีขั้วอำนาจเก่าแน่นอนครับเขาก็จะต้องขัดฝางแล้วถ้าเขาทำสำเร็จลองคิดดูว่าวันนี้นะครับมาตรา272ที่เรารู้อยู่เนี่ยนะครับเป็นมาตราตามรัฐธรรมนูญที่ให้สวมามีสิทธิ์โหวตเลือกนายก พฤษภา2567มันจะหมดแล้ว แต่ถ้าวันนี้เพื่อไทยไปผสมกับฝั่งนี้แล้วเกิดไปการไปปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนครับว่าการแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญถ้าเกิดว่าสมมตินะครับลองคิดดูในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกอย่างจะต้องมีเสียงของสวสนับสนุนอย่างน้อย84เสียงอย่างการแก้ไข272เนี่ยนะครับแก้ไขได้หรือไม่ได้ต้องมีสว884เสียง ถ้าวันนี้สมมติเข้าไปแก้ไขเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะหมดอายุพฤษภา67อ่ะโอเคครับต่ออายุครับ ต่ออายุให้ต่อไปครับโดยยังไงสวก็สนับสนุนอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะต้องการจะยึดอำนาจและก็มีอยู่วิธีเดียวที่จะขัดขวางประชาธิปไตยของประชาชนขัดขวางประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งของประชาชนก็คือต้องใช้มาตรา272เพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง ให้ผ่านและให้ต่ออายุไปแล้วถ้าต่ออายุไปล่ะครับสุดท้ายแล้วเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะคิดถึงผลดีผลได้หรือผลดีนะครับวันนี้เราต้องยืนอยู่แบบนี้แหละครับ ยืนอยู่แบบนี้นะครับโหวตไม่ผ่านสวไม่ผ่านแล้วก็ส่งโหวตอีกโหวตอีกโหวตอีกนะครับจนกว่าสวจะหมดอายุในพฤษภา667พอหมดอายุปุ๊บคราวนี้ก็จะเหลือแค่สภา500คน ถูกต้องไหมฮะแค่500คน500คนเรามี312ยังไงก็เป็นนายกได้ช้าช้าลงไปไม่ดีฝ่า วันนี้จัดตั้งรัฐบาลเร็วไม่ได้เป็นผลดีนะครับถ้าจัดตั้งรัฐบาลเร็วโดยให้เอาเพื่อไทยไปรวมกับฝั่งนู้น188ไม่ได้เป็นผลดีกับประชาชนแต่เป็นผลร้ายกับประชาชนมากกว่าลองคิดแล้วไต่ตองให้ดีๆนะครับลองคิดและไต่ตองให้ดีๆว่ามันเป็นผลดีมากกว่าผลเสียหรือผลร้ายมากกว่าผลดีแน่นอนครับว่าอยากให้ ประเทศไทยมีรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีแล้วขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่ถามว่าถ้าเกิดขับมีรัฐบาลนะครับมีนายกรัฐมนตรีแต่ต้องออกมาเป็นแบบนี้สุดท้ายประชาชนก็วนกลับไปที่เดิมสภาพเดิมๆทุกอย่างเดิมๆมันคุ้มกันไหมครับกับที่วันนี้รอให้อีก10 เดือนข้างหน้านะครับสวก็หมดวาระแล้วทุกอย่างก็จะกลับไปแล้วก็จะได้ประชาธิปไตยกลับมาเดินหน้าอย่างสง่างามและเดินหน้าอย่างที่ประชาชนต้องการดีฝ่าหรือเปล่าครับ ดีกว่าหรือเปล่าครับลองคิดแล้วทบทวนกันดูครับว่าแบบนี้จะดีฝ่าหรือเปล่าเราจะยอมให้พวกคนที่ทำรัฐประหารพวกที่สนับสนุนการทำรัฐประหารพวกที่สนับสนุนการ เขาเรียกว่ายึดอำนาจเนี่ย กลับมามีอำนาจเหรอครับวันนี้เราสามารถทำได้นะครับเราสามารถทำได้ไม่ให้คนที่ทำรัฐประหารไม่ให้คนที่ยึดอำนาจโดยใช้รถถังโดยใช้ปืนเนี่ยมายึดอำนาจจากประชาชนไม่ให้มีอำนาจต่อไปแล้วโดยการที่ยึด312เสียงเอาไว้เนี่ย ถามว่าวันนี้แน่นอนครับประเทศมันอาจจะหยุดนิ่งปากท้องประชาชนมันอาจจะเกิดปัญหาแต่ถามว่า4ปีที่ผ่านมาผมถามคำเดียวครับว่าปากท้องประชาชนมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าคุณอยู่กินกันอยู่อย่างสุขสบายทำธุรกิจกันแบบโอ้โห happy นะครับเจริญ เศรษฐกิจเจริญนะครับโอ้โหพี่น้องประชาชนไม่เดือดร้อนหรือเปล่าครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆทำไมเมื่อ14พฤษภาคม2566ที่ผ่านมาทำไมไม่เลือกรัฐบาลชุดเก่านะขั้วรัฐบาลชุดเก่ากลับมาบริหารประเทศอีกครั้งล่ะครับ นั่นคือมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเรื่องของปากท้องประชาชนหรือความทุกข์ยากประชาชนนะไม่ต้องการให้ขั้วรัฐบาลชุดเก่ากลับมามีอำนาจหรือกลับมาบริหารรัฐบาลเลย นั่นคือมันสิ่งที่สะท้อนให้เห็นจากการเลือกตั้งแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเอากลับไปเหมือนเดิมเหรอครับจะเอาเพื่อไทยกลับไปจับมือกับฝั่งนู้น188เสียงทำไมผมถึงได้บอกว่าจะเป็นเพื่อไทยเพราะผมรู้ว่าก้าวไกลยังไงก็ไม่จับอยู่แล้วครับเพราะเขาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนแต่หลายๆคนห่วงเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของการที่ว่าฝั่งนะครับ188เสียงเนี่ย จะส่งคนมาแข่งนายกแล้วทางเราจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้เป็นห่วงตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะจัดตั้งไม่ได้สุดท้ายแล้วถ้าคุณยึดเอาไว้312เสียง เต็มที่จัดตั้งรัฐบาลได้ก็ไม่เกิน6เดือนก็เลือกตั้งกันใหม่กลัวอะไรครับไม่เห็นเป็นไรเลยครับ รอได้ครับประชาชน นะครับประชาชนอย่างผมรอได้ครับคนอื่นผมไม่รู้นะครับก็ลองดูครับว่าทุกคนรอกันได้หรือเปล่าแต่สำหรับผมรอได้ครับเพราะอะไรครับเพราะให้กลับไปวังวนเดิมๆไม่อยากกลับไปครับ ไม่อยากกลับไปครับวันนี้หยุดนิ่งและแบบนี้รับประกันได้ประชาชนอย่างผมไม่โทษ8พรรคร่วมที่จับมือร่วมกันแต่นะครับคุณต้องจับมือร่วมกันแล้วที่เหลือให้ประชาชนน่ะเป็นคนไปจัดการสสและสวฝั่งนู้นเองคุณอยู่นิ่งๆพรรคการเมืองเนี่ยอยู่นิ่งๆสบายๆจับมือกันไว้อย่างนี้แล้วที่เหลือเดี๋ยวประชาชนจะจัดการเองเพราะทุกวันนี้สวกับสสเหล่านี้ก็โดนประชาชนจัดการอยู่คุณไม่ต้องเดือดร้อนครับว่าวันนี้ฝั่งนู้นเขาจะส่งนายกมาแข่งดีครับจะได้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ถ้าเลือกตั้งใหม่รับประกันได้ฝั่งคุณจะได้ฝั่งประชาธิปไตยจะได้คะแนนแบบถล่มทลายผมเอาเลยว่าเกิน400รวมกันนะเกิน400แน่นอนคราวนี้ไม่ต้องสนใจเลยสวหรือไม่งั้นก็โหวตไปเรื่อยๆ10 เดือนพฤษภา67สวก็หมดอายุ ก็จัดตั้งรัฐบาลได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือการวิเคราะห์ในมุมมองของผมว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ที่หลายๆคนถามว่าเอ้ยถ้าเกิดงูเห่าจะทำไง ตามที่ผมบอกว่าเมื่อปี 62 มันการจัดตั้งรัฐบาลและเป็นมาแบบนี้มันเพราะงูเห่าหรือมีพรรคการเมืองที่ตบัดสัตว์หักหลังประชาชนแล้วอ้างว่าทำเพื่อปากท้องประชาชนปากท้องประชาชนรอไม่ได้ตัวเองเลยต้องตบัดสัตว์เพื่อชาติแล้ว4 ปีที่ผ่านมาทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าปากท้องประชาชนเป็นยังไงการตบัดสัตว์เพื่อชาติมันจริงหรือตบัดสัตว์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองกันแน่ เพราะกระทรวงที่ตัวเองเข้าไปนั่งแต่ละกระทรวงบอกได้เลยครับว่าทรัพยากรและงบประมาณมหาศาลจริงหรือเปล่า ผมไม่ได้กล่าวหา แต่พวกประชาชนทุกคนนะครับ ลองไปสืบค้นข้อมูล แล้วลองไปทบทวนว่าปี 62 เป็นอย่างที่ผมพูดจริงไหม วันนี้เราเอาความจริงมาพูดกัน นี่คือการวิเคราะห์ในมุมมองของผมที่หลายคนอยากให้ผมวิเคราะห์ผมก็วิเคราะห์ให้แล้ว มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ